เราอยู่ในพื้นที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก ด้านหลังเป็นสถานที่ Cl หรือสถานที่รักษาต่อในชุมชน สถานที่นี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสถานที่โอทอปตำบลช่องแคบ
ผมนายกองค์การบริหาร ตำบลช่องแคบนายสมพงษ์ศรีบัวนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็สถานที่รักษา ชุมชน หรือ Cl นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ได้ผ่านการประชาคมหมู่บ้าน ของ ตำบลช่องแคบ โดยหมู่เจ็ดเป็นผู้ดำเนินการประชาคมนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับ
สถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
สถานที่รักษาในชุมชนหรือ Cl ครับ ก็จะรักษาได้ ผู้ป่วยเนี่ยเข้ามารักษานี่ประมาณสามสิบเตียงครับในในหอประชุมนี้ นะครับ
แล้วเตียงใช้อะไรทำครับเนี่ย
หอเตียงนี้ก็ ใช้ไม้ไผ่จากชุมชนห้วยแล้งครับซึ่งผู้สูงอายุกับ ในชุมชนร่วมใจกันทำครับ ครับเมื่อได้ประชาคมหมู่บ้านแล้วทางการบริหารตำบลช่องแคบก็เริ่มปรับปรุงที่โอท็อป โดยก็ใช้งบประมาณจากองค์การบริหารตำบลช่องแคบนะครับก็เริ่ม ทำห้องน้ำนะครับเลยปรับปรุงในห้องหอประชุม ป้องกัน การเข้าออกของ ชุมชนหรือคนที่จะเข้ามานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางดีผอ.โรงพยาบาลทางสาธารณสุขมาตรวจสอบความเรียบร้อยความพร้อม ถึงจะดำเนินการได้นะครับเพราะดังนั้นเนี่ยทั้งนี้ท่านนายอำเภอก็กำชับเรื่องความปลอดภัยนะครับสถานีตำรวจอปพลแล้วก็ทาง เจ้าที่ขององค์การเนี่ยต้องมาเฝ้าระวังไม่ให้คนเข้าออก ใน สถานที่กักกันนะครับ ครับด้านอาหารเนี่ยทางโรงพยาบาลนะครับก็ส่งดูอาหารสามมื้อนะครับ โดยผ่าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นผู้นำเข้ามาแจกในห้องอาคารผู้ป่วยนะครับ
ท่านนายกครับมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลช่องแคบเยอะไหมครับ
อ๋อมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่จำนวนเนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางท่านผู้ว่าท่านอำเภอก็ ให้ เตรียมสถานที่รองรับ ผู้ป่วยตรงนี้ครับ ครับกับผมเองก็อยากจะฝากกับพี่น้องในตำบลช่องแคบนะครับก็อยู่ระยะห่างแล้วก็ใส่แมสนะครับ แล้วก็ล้าง มือบ่อยๆนะครับแล้วก็จะฝากผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับที่ชุมชนที่จะมาจากต่างจังหวัดนะครับ ขอให้แจ้งผู้ใหญ่แล้วก็แจ้งมาทางสาธารณสุขหรือทางนายกหรือองค์การบริหารตำบลช่องแคบ ก็จะให้ ความร่วมมือนะครับเพราะทุกหน่วยงานเขาเตรียมรองรับอยู่แล้วนะครับ ท่านที่ต่างจังหวัดก็จะโทรเข้ามา ตากไม่ทิ้งกันนะครับตรงนั้นแหละจะได้รับความสะดวกนะครับเพราะว่าทางตากก็จะส่งมาที่ อำเภอพระโอพระก็จะส่งต่อมาท้องถิ่นนะครับขอฝาก ทุกคนดีครับที่อยู่ต่างจังหวัดครับ